สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อพบเจอกับยายดวนคือเก่านะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ยายดวนนี่สิมาเล่าตำนาน การเผาผีสมัยแต่ก่อนกี้พี่น้อง มันเป็นแบบใดตำนานนี้กะอีแม่เป็นคนเล่าให้ฟัง อีแม่กับแม่ป้า แม่ป้านี่กะ89 ปีแล้วพี่น้อง อีแม่นี่ก็86 ปีละ เพิ่นเล่าให้ฟังว่า เล่าตั้งแต่สมัยพี่น้องเนาะ สมัยว่าง่ายว่า100 ปีพุ่นล่ะเขาเจ้าเผาผีแบบใดนะเราเว้า สมัยตะกี้น่ะ เผาผีนี่ สิเผาอยู่โคกผีป่าช้า มันสิบ่มีเมรุแบบนี้เด้พี่น้อง ถ้าบางคนก็ไปเผาอยู่ที่ไร่ที่นาเจ้าของ บางคนก็เผาอยู่โคกผีป่าช้า โคกผีป่าช้านี่พี่น้อง มันสิหลักจอมกอมมันสิถี่กันขนาดได้พี่น้อง อีหลี เพราะว่าข่อยก็ไปเผาเจ้าก็ไปเผาแม่นบ่ มันนี่อีแม่เราเล่าให้ฟังว่า เวลาคนตายปุ๊บ มันนี่ก่อนจะไปเผามื้อหนึ่งนี่แหมสัปเหร่อล่ะเว้าง่ายๆว่า เพิ่นสิไปเสี่ยงทายไข่เด้แบบว่าไปโยนไข่พี่น้อง อีแม่เราเล่าให้ฟังว่าต้องไปโยนไข่ โยนไข่นี่ว่าง่ายว่ากลิ้งไข่พี่น้องกลิ้งไข่ไปตามพื้นดินน่ะแหมถ้าไข่บ่แตกนี่ก็บ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นว่าโยนไข่กลิ้งไข่นี่ต้องให้ไข่แตกถ้าไข่บ่แตกนี่ก็บ่ได้หม้องเผา แต่ว่ามันก็แตกอยู่ดีนั่นล่ะ เพราะว่าการเสี่ยงไข่โยนไข่นี่ เพิ่นว่าเขาจะเลือกผีน่ะ จะเลือกหม้องเขาอยู่เอง ผู้อื่นเลือกให้เขาบ่ได้ อีแม่เราเล่าให้ฟังว่ากับแม่ป้าน่ะแม่นสิโยนไปปานใดแฮงๆก็บ่แตกคันเขาบ่อยากอยู่แล้วว่ามันสิโยนไปจั่งซี้ก็บ่แตกไข่ถ้าเวลามันสิแตกนี่หม้องใดหม้องใดผีอยากอยู่แหมพี่น้องคอยกลิ้งไปจั่งซี้มันก็สิแตกเด้ไข่ไข่นี่แตกเองเลย อันอีแม่เราเล่าให้ฟังเนาะอันนี้ยายดวนก็บ่รู้ดอก อีแม่เป็นคนเล่าที่สำคัญพี่น้องหม้องใดเป็นหลุมเก่าหลุมจมกอมนั่นบ่ไปแตกได้ไข่นั่นบ่ไปอยู่ซ้อนกันเด้อเราเล่าให้ฟัง กลิ้งหนีจนได้พุ่นล่ะกลิ้งหนีไปแตกอันหม้องที่บ่แม่นหลุมเก่าเผาผีนี่แหมสิบ่แตกหม้องนั้นเด้สิไปแตกหม้องใหม่ แตกหม้องใดก็อย่าไข่นั่นหกปานใดเจ้าก็ต้องถาง เจ้าก็ต้องฟันออก เพราะว่าเขาสิอยู่หม้องนั้น อีแม่เราเว้าก็ไปถางพี่น้องบัดนี้ก็ไปหาฟืนเนาะพี่น้องเนาะฟืนในโคกนั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกองฟอน เอาเลื่อยเอาหยังไปตัดฟืนเฮ็ดเป็นกองฟอนขึ้นบัดนี้ก็ เตรียมถ่ายามมื้อหลังมาเอาไปเผาน่ะแหม นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยว่ามันเป็นการเสี่ยงทายไข่ เสี่ยงทายไข่แหม โยนไข่นี่แหม แล้วมันสิเลือกอยู่ แล้วเขาสิเลือกอยู่เอง เขาสิอยู่หม่องใดน่ะแหม บัดนี้ เอามาพี่น้อง มื้อหลังมา ก็เอามาเด้อพี่น้อง เอามาเผา บัดนี้เพิ่นว่า เผานี่ เพิ่นเล่าให้ฟังเด้ มันสิมีไม้ข่มเหง ไม้ข่มเหงนี่ เพิ่นว่าข่มไว้ ข่มไว้บ่ให้ศพแหม บ่ให้ศพดีดขึ้นมาน่ะแหม จั่งว่าเพิ่นว่าไม้ข่มเหง ถ้าบ่มีไม้ข่มเหงนี่ เผาปุ๊บ แม่นบ่พี่น้อง ศพนี่ บางเทื่อนี่ก็สิลุกมานั่งเด้ ลุกขึ้นมานั่งเป็นตอตะโกดำๆ เลย อีแม่ลาวเล่าให้ฟัง บัดนี้มันก็ต้องใส่ไม้ข่มเหง ข่มไว้ อีแม่นั่นก็เลยเล่าให้ฟังอีกว่า ถ้าศพใดนี่ ถ้าไม้ข่มเหงนี่ มันดีดขึ้นมาจั่งซี้พี่น้อง แสดงว่าศพนั้นเฮี้ยน เฮี้ยนคัก ลาวเว้า คันไม้ข่มเหงมันดีดแหม ดีดขึ้นมาแบบว่าไฟมันสิไหม้แม่นบ่ล่ะ ไหม้ล่ะ ไหม้ศพล่ะ มันก็ไข่แม่นบ่ คืออึ่งคือเขียดแม่นบ่ล่ะ มันก็ต้องเด้งขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ ยายดวนก็เกิดทันเด้ เกิดทันอันการที่เสี่ยงทายไข่ อันโยนไข่นี่ ยายดวนเห็นอีพ่อ อีพ่อตายนี่ เอาไปเผานา สิเว้าให้ฟังพี่น้อง อันเลี่ยนไข่แหมพี่น้อง อันกลิ้งไข่ไปนำดินแหม โยนไข่นี่แหม โยนไปแหม โยนแฮงก็บ่แตก อันยายดวนไปยืนเบิ่งเพิ่นโยนเนาะ โยนไปทั่วไฮ่พี่น้อง บ่แตกไข่แหม พี่น้องรู้บ่มันแตกอยู่ไส มันสิเป็นโพน หม่องหั้นเป็นโพนสูงๆ จักหน่อยเนาะ พอแต่เลี่ยนสิพี่น้อง ไข่น่ะแล่นขึ้นไปอยู่อันโพน โพนเป็นก็บ่โพนสูงดอก โพนนั่นก็คือว่า พอแต่ว่ารูปร่างเป็นโพนพี่น้อง ไข่นั่นเลี่ยนขึ้นไปเลย ไปแตก ไปแตกอยู่หั่นแหม เพิ่นก็เลยเฮ็ดกองฟอนจั่งนั้น ก็ได้เผา เผาอีพ่อจั่งนั้นล่ะ นั่นล่ะ อีแม่ลาวก็เลยเว้าว่า สมัยแต่ก่อนกี้น่ะ สิเผาแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นตำนาน ตำนานการเผาผี มันเป็นแบบใด ทุกมื้อนี้เอาเข้าเมรุเลยพี่น้อง บ่ได้หาแต่โยนไข่ยาก บ่คือสมัยแต่ก่อนกี้ อีแม่ลาวเล่าให้ฟัง สมัยแต่ก่อนกี้น่ะ โอ้ย คันบ่แตกก็โยนอยู่หั่นล่ะไข่ เพราะว่าเขาต้องเลือกหม่องเขาอยู่น่ะแหม ลาวเว้า ก็เลยเอามาเล่าให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานฟัง แต่ว่าถ้าท่านใดเกิดรุ่นยายดวนนี่ หรือหลังยายดวนประมาณ 10 ปี ก็อาจจะรู้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเฮาก็สิบ่ทันได้แก่ได้หยังเนาะ ก็รู้ ก็สิรู้ว่าการเผาผีสมัยตะกี้เป็นแบบใด แต่ว่าคันรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ ก็สิบ่รู้ดอกพี่น้อง ก็เลยมาเว้าให้ฟัง คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ กดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายดวน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ